ลูกสาว
ทีม บ้านหลังแรกบ้านน้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อใหญ่บ้านหมู่ศูนย์มาแล้ว ขวัญใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับโอ้โห มาด้วยช่อดอกไม้อย่างใหญ่
พ่อก็ฝากไว้ก็ได้เดี๋ยวผมจัดการ
เอาถือหันหน้าถือหันหน้ามาหน่อยเอาหันหน้าออก เอาผู้ใหญ่บ้าน เอาถ่ายรูป
ยิ้มก็ได้
2 3โอเค ทีมงานผู้ใหญ่บ้านบ้านหลังแรกของน้องอุ๋งอิ๋ง
ทุกนั้น ครับเพราะว่าไก่
วันนี้วันอาทิตย์ส่วนใหญ่ก็ว่างงานกัน
อันนี้เสร็จนี่พ่อกลับเลยไหมหรือ
ไปเวสเกต ตามน้องไปเวสเกตแล้วก็จะกลับคืนนี้ตี 4เพราะพรุ่งนี้มีประชุม
ข้างหลังอ่ะ ข้างหลัง
ไปทำช่อดอกไม้ตรงไหนมีป้าคนหนึ่งก็จะทำช่อดอกไม้
แถวนี้ก็มีครับ
มีเหรอ
แต่มันค่าทำมันแพงนะ
เหรอเอางั้นให้แกเอาตังค์ให้ดีกว่า
ใช่ครับถ้าทำฝากเลยครับแล้วก็เสียบไปเลย เดี๋ยวเราซื้อไม้ลูกชิ้นแล้วก็เสียบได้เลย
FC น้องอิงน่ากลัวจะ อยากให้น้องอิงอ่ะพยายามจะ
ปกติติดอมไม่ได้เจอ
ตอนนี้คอยน้องอิงอยู่นะครับ อันนี้ก็มอบให้น้องอิงเหรอ
ครับผม
พ่อฮักเอาอะไรมาครับพ่อฮัก อ๋อพ่อฮักเอามะพร้าวมาให้ อ๋อโอเคออกนึกออกแล้วพ่อฮักที่เอามะพร้าวไปฝาก มะพร้าวก็มา ช่อดอกไม้ก็มา จากบ้านฮักจากพ่อฮักนะครับ
ก็ฝากพวกผมไว้ก็ได้
โอ้ยบ่ายสองเลยไปที่บ้าน
ประมาณบ่าย 2มั้งลูกสาวจะมา
งานนะครับผม
ก็หอนมาเอาเดี๋ยว โอ้ทางบักไก่โอ้ย เขามีหมองจอด
ผมไม่กล้ามาเลย ผมมารถเมล์เลย
ตำรวจแล้วมันง่าย แล้วแบบก็ได้
เราต่อหลัง
ก็คือตำรวจข้างนอกหรือตำรวจข้างในผมถ่ายลองรอยย่างเดียว
เอาเริ่มเปิดงานแล้วเหรอ
เปิดแล้วยังไม่แสดงอะไรหรอก
ฮะ
ขายของก่อน ขาย ผลิตภัณฑ์
อ๋อ
ที่เขาให้ เนี่ยให้สปอนเซอร์
อ๋อกำลังโปรโมทสปอนเซอร์
เขาว่างานเริ่มบ่ายโมงอ่ะ ที่แรกว่าเริ่มเที่ยง ศิลปินขึ้นบ่ายโมง น้องหญิงได้คิวบ่าย 3 โมง น่าจะมีออมแอมมาด้วยพ่อโจ อุ๋งอิงบ้าง เห็นในลูกทุ่งโซแคร์เขามันมีรูปออมแอมด้วยอ่ะ เพลงวันนี้อุ๋งอิงจะร้องเพลงเพชรชาวดินว่างั้นอ่ะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเห็นในไลน์เขานะ
ป๋าถ่ายรูปมันหน่อยมาถือ ถ่ายรูป
อ่ะ
ป๋าถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้หน่อย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นะครับเนี่ยหมู่บ้านหลังแรกของน้องหญิง
อ๋อไม่ใช่ให้กินแล้วสิอยู่ฟังคนยังมีว่าหน่อยก็หรอก เราขอแพ้ไปฟัง
นี่แหละ นี่แหละเขาจะฟ้องกลาง
ตอนนี้นะพยาไทยอยู่ฟังทางคุณแล้วตอนอยู่คุณแล้ว
แค่นั้นแหละ
อยู่ตรงนี้แหละครับข้างในร้อนน่าดูเลย
โอ้ย ตรงนี้ยังก็ร้อนแล้ว
ได้มีสภาพเนี่ยไปให้เศร้าหก
จะเป็นลมผมนั่งอยู่ข้างในจะเป็นลม
คนเยอะใช่ไหม
มันร้อนด้วยมันหลังคา
วันนั้นจะไปนั่งโต๊ะ
ไม่มีแล้วครับมาผมมา 4:30เต็มหมดแล้วพวกจองกันหมดเลย แน่นไปหมดอ่ะ วันนี้ นักร้องเยอะ FC มาหลายทิศทาง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มา FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มา FC น้องหญิงก็มาแต่เช้ามันกันเยอะเลย กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งมีไหมใช่ไหม มีมาอีกนะครับเดี๋ยวมีมาอีกนะกำลังดำเนินการอยู่ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเดชด้วยนะครับ วันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นะครับ มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับกำลังทำช่อดอกไม้อีกครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ